ค่ะ ไอ้เหี้ย ใครบอกให้มึงใช้ไฟแช็กเดี๋ยวก็ตบหน้าแหกเลย อย่ามายุ่งกับเรา อย่ามายุ่งกับเรา ตั้งแคมป์ไหนคะ
ฟาดเสียหลัก เดี๋ยวปัดฟาดเสียหลักบท
<laughs>
กูนักรบทีมชาตินะเว้ย
นักรบทีมชาติ ก็ว่าอยู่ว่าเสียงหมูมาจากไหน
เชื่อกูยัง
เชื่อแล้ว อย่ามา
กูอยากเข้าห้องน้ำ
ปวดขี้สินะ
ถูกต้อง
เย่ พูดออกสื่อมาก ว่าวิจิเป็นคนปวดขี้
ฮ่าฮ่า
โอเค รอดไป
อาบิเกนหายเอามาละ
อ่ะ รอบกองไฟทำยังไง โอ้ เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟ <laughs> เออ อยู่งี้ค่าสติเขาลดลงอ่ะ
เข้าไปจุ่มอย่างนี้เลยดิ
จุ่มแล้ว
จุ่มเข้าตัวเลย
เห็นปะ จุ่ม เออ อยู่งี้ค่าสติเพิ่ม โอเค ใช้ได้อยู่
อ่ะเอาไปกิน
ไม่มีอ่ะ ที่เก็บของหมดแล้ว จีจี เอ้ย น้ำมัน
อาบิเกน กูไปแล้วเออ
เดี๋ยวตาย
เฟนดี้นี่ต้องเป็น แม่ถ้าโฮมสแต็กใช่ปะคาใช่ไหมะกูว่าต้องเป็นแม่มดแห่งชีวิตแน่นอน
อืม อ่า แน่นอน แอบิเกน แอบิเกน หนูขอโทษ
อ่าไม่เลย มาไม่ไม่อาบิแกนมานี่มานี่มานี่ รู้สึกไงบ้างคะ
ต้องเรียกว่ามหัตกรรมผึ้งค่ะ เย่ ผึ้ง ผึ้ง แล้วก็ผึ้ง แล้วก็เสียงทางบ้านด้วย ชงเชง ชงเชง <laughs> เหล็กในไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยยังไม่อีกรังนึง
ยังมีอีกหลัง
ตีแม่งให้หมด
โอ้ ฮันนี่ เพื่อนเธอถูกรุมสกรรม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสามสิบแปด
โดยเหล่าพลพรรคปีเตอร์ ช่างน่าสงสารเยี่ยงนัก โอ้โห ไปทางนี้นี่โคตรแหลกเลย
ทำไมสู้กันระนาวเลย
โอ้โห